ชื่อเรื่องแสงไฟในคืนฝน ในเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ภูเขาและมีแม่น้ำไหลผ่านมีหญิงสาวชื่อน้ำใสที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อดังในพื้นที่ร้านกาแฟของเธอตั้งอยู่ริมแม่น้ำและเป็นที่นิยมของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวน้ำใสมีความสามารถในการชงกาแฟที่อร่อยและมีบรรยากาศในร้านที่อบอุ่นและเป็นกันเอง วันหนึ่งในช่วงค่ำคืนฝนตกหนักอาทิตย์ชายหนุ่มวิศวกรจากเมืองใหญ่ที่เดินทางมายังเมืองนี้เพื่อทำงานก่อสร้างสะพานได้เข้ามาหลบฝนในร้านกาแฟของน้ำใสอาทิตย์เป็นคนที่หลงไหลในธรรมชาติและชอบถ่ายภาพทิวทัศน์เป็นงานอดิเรก เมื่ออาทิตย์เข้ามาที่ร้านกาแฟเขาได้พบกับน้ำใสซึ่งกำลังชงกาแฟอย่างตั้งใจทั้งสองเริ่มต้นความสัมพันธ์กันด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตและความฝันน้ำใสเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟและความรักที่เธอมีต่อการชงกาแฟในขณะที่อาทิตย์เล่าเรื่องการทำงานก่อสร้างและการถ่ายภาพของเขา อาทิตย์ได้แรงบันดาลใจจากความอ่อนโยนและความมุ่งมั่นของน้ำใสเขาเริ่มกลับมาที่ร้านกาแฟบ่อยขึ้นและใช้เวลาร่วมกับน้ำใสในการถ่ายภาพและพูดคุยเกี่ยวกับความฝันของพวกเขาความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นความรักที่ลึกซึ้ง ทั้งคู่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างเช่นการเดินเล่นริมแม่น้ำการถ่ายภาพทิวทัศน์ในช่วงเช้าและการชงกาแฟร่วมกันในร้านของน้ำใสเมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์ต้องกลับไปยังเมืองใหญ่เพื่อทำงานต่อแต่เขาสัญญาว่าจะกลับมาหาน้ำใสอีกครั้งและเชิญเธอให้มาเยี่ยมชมเมืองของเขา น้ำใสตัดสินใจที่จะไปตามคำเชิญของอาทิตย์เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและเพื่อสานต่อความรักที่พวกเขามีให้กันเมื่อเธอเดินทางไปยังเมืองของอาทิตย์เธอได้พบกับโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสในการพัฒนาตนเอง ทั้งสองร่วมมือกันในการสร้างสรรค์โปรเจกต์ใหม่ที่ผสมผสานความรักในการชงกาแฟและการถ่ายภาพพวกเขาเปิดคาเฟ่ใหม่ที่มีบรรยากาศอบอุ่นและมีการจัดนิทรรศการภาพถ่ายของอาทิตย์ความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นในทุกๆวันท่ามกลางเสียงฝนที่ตกและแสงไฟในคืนที่อบอุ่น